สวัสดีค่ะ อันนี้ฟ้าทะลายโจรพี่น้อง เบิ่งเทิงเบี้ยเทิงอยู่ในกระถาง บักหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ เนี่ยอยู่ฝั่งนี้ก็มี อืม มาแบ่งเอาไปปลูกเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่มีฟ้าทะลายโจร แก้หวัดแก้หยังก็ดีอยู่เด้ ฮะ ส่วนอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นน้อยสิเอาให้เบิ่ง <coughs> ผู้ใดอยากได้ เสร็จละ เห็นบ่น้อ อันนี้เป็นหมากไต้ใบ เขาว่าเอาไปต้มกินไข้ซำเหือว่าซั่น จักว่ามันเป็นแนวใดล่ะไข้ซำเหือ เอาไปต้มเขาว่า เนี่ย ผู้ใดเป็นไข้บ่เซาเนาะ เนี่ยหมากไต้ใบเนี่ย หลายหลายคือกัน ว่าสิอันถอนถิ่มกะเขาว่ามันเป็นยา แต่ว่าสิให้เบิ่งอันนี้พี่น้องเอ้ย ต้นบักยมแหม มันร่วงแม่หน่อยก็เลยเอากวาด อันมันบด โอ้ยไผมาเก็บไปกิน อยู่นี่ก็กินบ่ทนก็เลยเอาเม็ดมันนั่น กวาดมาต้อมกันไว้หม้องนี้บัดนี้มันเกิดพี่น้องเอ้ย มาเด้อบ้านไผบ่มีต้นบักยมมาถอนเอาพุ่นน่ะ นี่ต้นบักยมเด้พี่น้องเนี่ยเป็นจุ่ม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 อยู่เนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อมาแบ่งไปปลูกเนี่ย มีแต่เบี้ยต้นบักยมทั้งนั้นเลย พุ่นน่ะ เบี้ยทะลายใบฟ้าทะลายโจรนำ ต้นบักยมนำ เนี่ยกำลังเป็นอีกเด้พี่น้องเบิ่งเบิ่งอยู่ทั้งต้นน่ะ นะกำลังเป็นดอกอีกล่ะ นะ จนงาหักพุ่นเด้ อันนี้ไอ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห่ ก็เริ่มสิวายล่ะ เริ่มสิสุกล่ะ สุกนี่ถ้าเกิดว่าเฮาบ่กินเม็ดมันร่วงลงมานี่มันก็สิเกิดอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ฮะ ฮะ สนั่นเลย อืม อืม อันนี้ฟ้าทะลายโจร เป็นจุ่มๆอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้กินบ่ได้ซื้อเขา ช่วงนี้ก็อยู่แต่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปไสมาไส ไปไสก็พากันย้าน ก็ย้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันเหตุการณ์แนวนี้แหม หญ้าก็เขียวคักมื้อนี้คาดว่าคุณตากับคุณยายสิมาเกี่ยวอยู่ ก็อยู่แต่บ้านแต่ซองไป เฮ็ดจั่งใดได้ไปไสก็ย้าน เบิ่งแม่หมากกระทกโลกก็หลาย พุ่นมาอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่ แม่น้อยก็กินแต่ของอยู่บ้านติพี่น้องเอ้ย อืม มื้อนี้บ่ทันลงดอกมื้อแลงจั่งสิลงกับลูกสาว บักฮุ่งก็ปลูกพอได้ตำ อันนี้จักหน่อยก็สุกก็เฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำมันกิน ปลูกปีหนึ่งบ่ถึงปีซ้ำก็ได้กินเด้อพี่น้อง เนี่ยที่แต่ก่อนนี่แม่น้อย เพาะในไว้บักหลายหนึ่งก็แบ่งปันหมู่ไป ก็พอปลูกไว้อยู่ผู้ใดมีเนื้อที่เนาะ ฮะต้นไม้ก็ใกล้สิเป็นอุโมงค์ล่ะ เอาผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อ เบี้ยต้นบักยม กับอัน ฟ้าทะลายโจร ฮะอยู่พี่ก็มีเด้อพี่น้องไง เนี่ยเห็นบ่ พอเราเป็นดอกแนวนี้เราปลูกให้เราเป็นดอกพอเป็นดอกปุ๊บมันมันก็สิเม็ดมันก็สิปลิวไปเนาะมันก็สิเป็นเบี้ยมันบัดนี้ เนี่ยแถวนี้เป็นป่าเลยพี่น้อง ฮะ เอา บ่ได้ซื้อเขาก็ถือว่าดีเนาะพี่น้องเนาะเหตุการณ์แนวนี้ ขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ